สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ค่ะวันนี้นะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัด ปู่ 40 นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ชุดบนปู่ 40 นะคะ ชุดล่างปู่ปล่อยไปแล้วนะคะเหลือชุดบนนะคะมาฟังน้ำกันนะคะว่าชุดบน ปู่จะให้ตัวใดนะคะ ปู่จะเน้นจะย้ำให้ตัวใดนะคะ แล้วก็มี FC ฝากมาเปิดดวงนะคะแม่หมูก็จะนำรายชื่อมาให้ปู่เปิดให้มือนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะ
19กับ 59
ไอ้ของเราในเขาคักกระดอกนะ กันคนจับก็จะเอาเห็นรถก็จะเป้าไปเอามันได้
ครับ
ค่ะ
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ท่านผู้ชมนะครับนำลายซื้อมาให้ปู
พร
เปิดดวงให้แล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ของ FC แม่หมู
เอาบาเถอะ ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม เอานะครับผม
พรเจริญพร
สาธุค่ะ
ปู
ต้องเป็นหลายตัวแท้ติ
ครับผม
บ่หลายตัว
<laughs> เอาชุดบนนะครับชุดบนชุดล่างปูให้แล้วนะปูเนาะ
แม่นสุดล่าง
ครับผม
ต้องให้แล้ว
ครับ
สุดล่างเขาก็เน้น เขาฟันไปที่6ตัวเดียว
หกตัวเดียวติปู
แม่น
ครับผม
เขาจับใส่137นี่ล่ะ
ครับ
ถ้าได้ออกตัวนี้ดอกที่อยู่ในนี้
ครับปู จะบ่มาตัวร่องบ่ปู
บ่ถ้าได้ออกจากเทีย
ท่านออกจากเทียนมาครับผม
แต่ว่าอันนี้มันจะมี ตัวนี้มันจะมี359ไหม
ครับผม
ตัวนี้
อืม
359มันผสมกันได้3เขาเลยมาฟันที่63นะ
ครับ มาชนกันที่สาม
แม่น
ครับปู
อันนี้บน
ปล่อยชุดล่างละฝันดีบ่ปู
ก็ธรรมดา
บ่ฝันนี่บ่ปูงวดนี่
ฟันกับฟันไปแบบ บ่เป็นเลขเป็นเบอร์นะ
ฝันจังไดล่ะปูคือว่าฝันบ่เป็นเลขเป็นเบอร์
มันฝันไปเห็นก็เจ้า แบบจังใดล่ะก็เจ้าทำบุญทำทานอย่างไปสินะ
ครับผมโอ
อืม
ก็หลาย้
ค่ะ
บ่แม่นเพิ่น
เป็นบุญเป็นงานไปสิล่ะ
ครับ
มันจะเข้าอีกหรือเปล่าคะปู่
ครับ
บ่แน่
ว่ามันจะได้เฮ็ดบุญเฮ็ด
อ่า
ส่วนบ
ทานอีกหรือเปล่าคะปู่
แม่น
นนี่ตัวสุดเต็ม
ครับ
มันจะเป็นงวดที่70แล้วได้ไหนนะ
ครับปู
ตัวนี้งวดที่70ตัวนี้งวดที่70 4ตัวมาตัวเด่น4ตัวไหม
ครับ
เอ้า
โอ้
มันบ่ซ้อนกันเฮาจับคู่กันออกจังซี่นะ
ครับผม
งวดที่70จะเป็น4 4 16 16ชุด
ครับ
กลับด้วยนะ
ครับ
เขาเลยมาเน้นที่2กับ3หลัก10มันไหม
ครับ
นี่ละ2กับ3 2มันสิมาแห้งกว่าหมู่ กันเฮาเด่นนี่เลี้ยงสิเด่นตัวมีเลขมี8จังซี่ไหม
ครับปู
แต่ว่าเฮาบ่อันนั้นเฮาสิเด่นแต่แค่ประมาณ3ตัว คันแม่นเฮาเด่นสุดๆก็คือจัง6 7 8จังซี่แหม
ครับ
จะมาเด่นอยู่เลาะจังซี่
อืม
คันเฮ็ด8 1ตัวนี้ตั้งหากนี่วิเคราะห์ตั้งหากเนี่ยอันนี้เฮาวิเคราะห์ตามสูตร
ครับ
6ชุดตรงบ่ต้องกลับตัวนี้
อืม
6ชุดตรงๆบน เฮาเน้นใส่หลักหน่วยหลักสิบมันแล้ว
ครับ
แต่ว่าตัวนี้นี่ เฮาวิเคราะห์ย้อนหลัง70งวดจังซี่แหม
ครับ
วิเคราะห์ย้อนหลัง70งวดงวดก่อนเฮาก็วิเคราะห์ได้6116จังซี่แหม นี่
ครับปู
6116 6996จังซี่แหม
ครับ
นี่เฮามาวิเคราะห์ในประมาณ60งวดจังซี่แหม นี่มันก็เด่น6เด่น6เด่น6แล้วก็เด่น6ที่สูตร3สูตรที่1สูตรที่3เด่นที่1กับ9จังซี่แหม
ครับ
นี่ล่ะเฮาเลยมา6169จังซี่แหมนี่ เฮาวิเคราะห์แบบ เรียบๆง่ายๆ
ครับปู
อันนี้ของงวดก่อน งวดนี้ก็วิเคราะห์แบบนี้บัด มันมาลักษณะเดียวกัน
ครับ
นี่ ใน60ของงวดขึ้น อันนี้ก็เด่น6อีกแล้วเนี่ยเด่น6เด่น6เด่น6ที่สูตรที่3อีก1กับ3 1กับ3เด่นที่0กับ1เห็นบ่
ครับ
เฮาก็6061จังซี่แหม
ครับ
นี่ที่มาของตัวนี้
ที่มาของ6061
แม่น
ครับผม
กลับด้วย
เอาชุดบนนี่บ่มีวงให้บ่ปู
นี่เน้นตัวนี้แหละเน้นตัวเฮาวิเคราะห์
เน้นตัว 6061
แม่น
อ๋อท่านผู้ชมตัวเน้น
เฮาวิเคราะห์ตัวนี้เลย
ครับ
อืม
เฮาวิเคราะห์60งวดขึ้นจังซี่
เอาปู
งวดก่อนมันมีจังซี่เฮาเลยมาฟันที่16 เลย
ครับ มันจะมา61อีกบ่ครับ16อีกบ่บ่แน่
มอแน่ นี่มันมาลักษณะเดียวกันงวดก่อนก็
อืม
สูตรที่6มี
ครับ
6สูตรที่5เด่น5สูตรที่4เด่น4สูตรที่3เด่น เด่น6ทั้ง3ทั้ง4สูตรที่เก่ามันมา
ครับผม
นี่
อืม
งวดนี้ให้กันนี่เด่น6เด่น6เด่น6แล้วก็เด่น6ที่3 สูตรที่3คือเก่าเฮาเลยเอาสูตรที่1กับสูตรที่3นี่ส้นกันมันส้นกันที่1กับ9มาตัวนี่
ครับ ครับผม
เฮาจับกับ6 1 6 9นี่มันจะได้
อื
4สุด
ม
ตรงๆ
ครับ
2สุดแต่ว่ากลับพร้อมงวดนี้ให้กัน มันก็จะเป็น6061สิไหม นี่
ครับปู
4สุดคือกัน
อืม
แปลว่า60กว่างวดละเนี่ยเฮาวิเคราะห์ได้แค่นี้
ครับ อืม
เมื่อก่อนได้แค่นี้แต่ว่าเฮาเอาหลัก10มาฟันงวดนี้หลัก10มันบ่ตรงกัน
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง มันได้แค่2คู่
ครับ
นี่คือตัวนี้
ตัวเน้นนะครับท่านผู้ชม
แมน
6061ชุดบน เห็นไหมครับลักปวดนะครับ0178 2346ปักหลักบปูนี่
ไป
นี่ครับหลักสองกับหลักสองเป็นหลักสิบปปู
อันนี้ ตรงๆเลย
ตรงๆแสดงว่า2
มาตรงๆของงวดคือกันเนี่ย
3 4 6นี่อยู่หลักสิบ
นี่ แม่นมาทุกงวดคือกันแต่ว่าบ่ทันได้หลุดแต่ว่ามันบ่เข้ากับตัวนี้ซื่อ
ครับ อืม
งวดก่อนมันเป็น ส้นกันอยู่
ครับ
งวดก่อนเฮาว่างแค่5คู่
ครับ
แม่นบ่
0178นี่มาหน่วยติปู เพราะว่าเห็นปูจับ2กับ3เป็นหลักสิบ0 1 7 8นี่ปูจับอยู่หลักหน่วย หรือจังไหนปู
หลักสิบมันจะเป็นจังซี่
ครับ
ถ้าเราเอา59งวด
ครับ
นี่หลักสิบ มันจะมี2กับ3นี่
2 3ครับผม
ตอนมาเด่นที่1กับ 0นี่คือตัวนี้ตรงๆ
1กับ0 ครับผม
ตัวนี้กลับด้วยนี่
โอ้
มันจะเป็นลักษณะนี้แหละ
60 61นี่กลับตัวด้วยท่านผู้ชม 60 61กลับตัวด้วย
แมน นี่ตัวนี้
แต่ว่าหลัก2กับหลัก3นี่20 21 27 28 30 31นี้ตรง
ระหว่างตัวนี้ว่าได้หลุด
ๆครับ
กับตัวนี้ว่าได้หลุดมันคือว่าเข้ากัน
คือบ่ตรงกันเนาะปู
นั่นแหละ งวดก่อนตรงกันเด้
เออ
นี่งวดก่อนมันมาเข้ามาวิเคราะห์ลงมามา
ครับ
วิเคราะห์ลงมาแล้วมันจะมี1661อยู่นี่
ครับ
61 16 69 96อยู่
ครับผม
มันก็เข้ากันอยู่นี่ จังได้ก็ตามเฮาเฮ็ดตามทำลายมัน
นะครับท่านผู้ชม
อาจจะเดินต่ออีก
ต่อ6061นี่ปูว่ากลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวที่เด่นตัวที่เน้นนะครับชุดบนเป็นตัวที่เน้นนะครับผม
หลักสิบมันจะเป็นงวดที่59 นี่ตัวนี้
ครับ
งวดที่ 59แมน2กับ 3ตัวนี้
2กับ3นี่บ่ปู ครับ 2กับ3หลักสิบเด้อพี่น้องปูว่างวดที่59นะครับ
แมน มันเฮาแล้วมาเคลียร์ใส่ตัวนี้ตัวนี้งวดที่70แล้วเนี่ย
ครับผม
นี่มันกลับไปก็มาเส้นนี่70งวดที่70
ครับปู
ยังบ่ทันได้หลุดเฮาเลยเอาหลักสิบงวดที่59มามันนั่นออก
ครับ
มันจะได้อยู่6คู่6ชุดตรงๆมันเฮาแล้วไม่วิเคราะห์ตัวนี้
ครับผม
แบบง่ายๆเนี่ยมันจะได้06 60 16 61 สินะ
ครับ
ออกตัวเก่าก็ได้
0พี่น้อง
ค่ะปู
นะครับออกตัวเก่าได้แต่ว่าเบาเถาว่าถ้าโตเก่านี่เบาเถาจะบ่มักนี่พี่น้องถ้ามักในชุดนี้ของปูก็มัก27 28 30เป็นใช่ไหมครับ
แต่ว่า
20
ส่วนล่างนี่ เฮาเน้นแค่3คู่นี่ตัวนี้
ครับ
คันเฮาเอาจริงๆจังๆนี่ตัวนี้หลักสิบมัน
ครับ
นี่หลักสิบมัน จะเป็นงวดที่52 5 8เฮาเน้นฟันที่6คือตัวนี้6
ครับ
1 6 3 6 7 จังซี่ไหม
ครับ
นี่ในเก้าสุดตรงๆนี่ มันจะเป็นงวดที่45
ครับปู
เดินดีอยู่เด้
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับปูย้ำให้แล้ว
ถือว่าเดินดี
ก่อนวันออกเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ชุดล่างปูกระเด็น6ครับผม61 63 67ชุดล่างนี่ตรงๆเลยนะปูเนาะ
แมน
หาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่
สุดล่างก็บ่ตรงเฮาบ่ปักหลัก
บ่ได้ปักหลัก
แมน
ปูว่ากลับตัวด้วย
เพราะว่าเฮา คันเฮาเฮ็ดแบบตรงๆมันก็ตรงๆอยู่แต่ว่ามัน
ครับผม บ่ได้ปักหลักติปู
บ่ปักหลักแต่ว่ามันทันได้ออกตัวกลับดอก
ค่ะปู
นะครับปูวงให้63พี่น้องหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ยังเหลืออยู่ยังหาได้อยู่ด้วยพี่น้องเด้อเลขปูบ่ตรงเลขดังบ่ตรงเลขกระแส
แม่น บ่ตรง
ไม่เหมือนใครเห็นบ่าวเฒ่าเห็นแล้วบ่เหมือนไผ
บ่ตรง 19 พร้อม
<laughs> บทนี่ปู61มันได้กลับเป็นเก้าดิปูเป็น19ดิ
มีแต่แม่หมูเด้อ6กับ9ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
1กับ7ตัวเดียวกันว่าโอ้ย
ครับผม ตัวร่องปูคือ6หากับ 69พี่น้องปูวงไหล่าง63เม็ดเดียวกับตัวน้ำพี่น้องเด้อ6336ชุดบนนี่ครับผม2กับ3หลัก10พี่น้อง0
ให้จัดไปหลายตัวติ
2 0 2 1 2 7 2 8 3 0 3 1นะครับหลัก2กับหลัก3นี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ
ปิดไว้มันหลายเวลาแต่ตะแคบเอา
60 06 61 16นะครับชุดที่ปูเน้นให้ชุดบน2คู่นี่กลับตัวด้วยนะพี่น้อง ให้โชคให้มานเปิดดวงและให้มีโชคมีชัยเด้อพี่น้องเด้อให้ร่ำให้รวยธุรกิจการงานให้เจริญรุ่งเรือง นะครับให้มีโชคนำปูอีกนะครับงวดที่ผ่านมา61มา16นะครับกราบขอบคุณปูนะครับผม
เฮงๆปังๆ
สาธุครับผม
สาธุค่ะปู่ขอให้ได้โชคนำปู่เด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ